ครับ
เอาละเรามาดูกันนะครับ
สุดท้ายกัน
อันนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่หลายคนเนี่ยรอคอยทีเดียวเพราะอยากดูคุณติ๊ก
ครับ
แล้วก็อยากจะดูเนื้อเรื่องในเวอร์ชั่นของภาพเป็นเรื่องของบ้านเราเนี่ยนะครับกับ
ใช่ ภาษาไทย นะครับ
รักนี้ชั่วนิจนิรันดร์นะครับ
ใช่ หลังจากปล่อย เอ็ม วี ออกไปนะครับ เพลงพี่ชายที่แสนดี หลายคนก็ถามถึงคิว on air เข้ามาเป็นแถวเลยนะครับบางคนก็บอกว่าแค่ดูเท่านี้ก็น้ำตาไหลแล้ว อยากดูฉบับเต็มๆเพราะฉะนั้นนะครับ
นี่ ใช่
ตอนนี้สำหรับใครที่รออยู่เตรียมเฮได้เพราะว่าซีรีส์รักนี้ชั่วนิจนิรันดร์นะใกล้ปิดกล้องแล้วนะครับ ก็มีคิว
ครับ
on air ในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้เขียนไว้เลย
นี่
ทางช่อง True Asian Series นะครับ ทุกวัน
ครับ
พุธพฤหัสเวลา สามทุ่มถึงสี่ทุ่มนั่นเองครับ
ครับแล้วก็งานนี้อย่างที่บอกไว้นะครับ ทาง Hello Production ซึ่งก็เป็นผู้บริหารก็คือคุณอนันดาเอเวอริงแฮมเนี่ยเขาบอกว่า
ครับผม
เขาทุ่มทุนเต็มที่นะครับ ใส่ในเรื่องของรายละเอียด และคุณอนันดาเองอย่างที่เราทราบกันดีในเรื่องของความเป็นมืออาชีพเขาสูงอยู่แล้ว
ใช่
production ก็ต้องเยี่ยมอย่างแน่นอน ต้องติดตามครับด้วยประการทั้งปวงน่าดูมากๆ
นะครับ อีกครั้งหนึ่ง ยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้นะครับ ทาง True Vision ช่อง True Asian Series ทุกวันพุธพฤหัสเวลา
ครับ
สามทุ่มถึงสี่ทุ่มจดเตรียมไว้เลยใครที่รอกันอยู่นะ